วันสัมภาษณ์พี่โค้ดพูดอะไรมั่งอะสวัสดีสวัสดีสวัสดี
เออเขาถาม
ใช
สวัสดีเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงนะ
่
อาร์ตอย่าอำนายเดี๋ยวกูตบปากให้
ดีดี ทุกอย่างดีทุกอย่างดีทุกอย่างดีมากโอเค
ใต้โต๊ะทำงาน
ไม่เหลืออะไรแล้วอาร์ต เหลือแต่ไข่ถุงเดียวกับข้าวเปล่าวันนี้เนี่ยบอกว่าจะมีของกินแบบว่าเต็มเลยจากรายการอาหารของคุณพัฒเนี่ยจะมาทำอาหารเลี้ยงกองรายการของเรา
พัด goodday นะ
ปรากฏว่าอาโบลาเขาก็เลยบอกว่ารอวันครบสามดีกว่าไม่มาเลย
คุณพัดกู๊ดเทเลยตอนนี้
ก็วันนี้ไม่มีอะไรกินหิวหิวไปแล้วกันเลขาพี่โค้ดบอกจะมาเนี่ย
เทหมดแล้วมั้ง
เทหมดแล้วจะอยู่กันทำไมอ่ะ
ผมยังรักบริษัทเขาอยู่นะ
โอ้ แล้ววันนี้เนี่ยพอไม่มีเลขาอายมาแล้วเนี่ยทำยังไงดีล่ะพี่แต๊ดเราประกาศสดเลยดีไหมใครฟังเราอยู่ตอนนี้ให้เดินมา
โทษนะ Tinder เหรอปัดซ้าย
เผื่อฟังอยู่เนี่ยแถวแถวตึก
อยู่ไหนครับ
เออ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเป็นไง
เซฟเตรียม
ท่านแรกที่เดินเข้ามากรอกใบสมัครกับเรานะครับเพื่อที่จะมาเป็นเรซูเม่นะครับสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
อ่ะนี่หนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างหน้าเขาปริ้นไว้ให้เหรอลูกไวดีนะ
เซฟ
เอาแนะนำตัวสิลูก
ชื่อนันนรีวัชราเทียนสกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ
ครับ มิวทำงานทำการอะไรลูก
ฟรีแลนซ์ค่ะ
อ๋อฟรีแลนซ์ประจำคำถามแรกเนี่ยต้องทำงานกับคนเนี้ยดูเขาน่ากลัวไหม
ไม่ค่ะพี่อาร์ตน่ารัก
อืม
friendly ค่ะ
อืม
เธอก็น่ารักนะ
ไม่มีในบอร์ด
แพ้ผู้หญิงทางนี้แบ๊วๆเนี่ย
คล้ายๆภรรยาเขาแม่ของน้องอาทิ
ภรรยา
ใช่
อาร์ต
เขาไม่ได้อะไรกัน
อ๋อดูแล้วเบื้องต้นนี่ใช้ได้ให้กรอกใบสมัครก่อนนะ
ถ่ายรูปอะไรนิดหน่อย
เออเออกลับมายื่นเรซูเม่นะลูกนะ
พี่อาร์ตตาออกเหรอวะ ไอ้บ้าพวกมึงคิดมาก
อ๋อมีคนบอกไข่บังเมื่อกี้ไอ้เบิร์ดโอ้โห
เดี๋ยวน้องรบกวนตัดไข่พี่หน่อย โอเคโอเคโอเค
เออเอออ้าวไหนพี่แจ๊คไปตามหน่อยว่าเรซูเอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อาร์ต สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปทำอะไรมาเมื่อกี้มันเปลี่ยนเสื้อมาด้วยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ
ไหนว่าจะไม่มานี่คือเลขาอาย โอเควันนี้อายมาก็ดีแล้วในฐานะเลขาของนายพี่นะ
อ่า
เราก็ถือว่านายเดียวกันตอนนี้
ถูก
รายการอะไรนะคะรายการ
เขินยังเลย
ไม่
ถ้าโลกนี้ไม่มี
อะไรนะคะ
จี พี เอส ก็ติดต่อ
อ่า
เออ
ได้นะครับทำไม goodday ถึงขายดีขนาดนี้ในฐานะของเลขาอาย พี อาร์ องค์กรของตัวเองซิว่า goodday มันมันดียังไง
คำว่าดีมันก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มแล้วเนาะพี่เผือก
อื
สีรายการสีเด็กในบ้านสีทุกอย่างมันแบบดี
ม อืม ข้อมูลพี่แจ้งมาว่าคนห่วงแล้วก็ห่วงอายกันเยอะมากโดยเฉพาะชาวเสือร้องไห้ทั้งหลายห่วงเลขามากๆทั้ง
แฟนๆเสือร้องไห้ คือเนี่ยหัวใจขึ้นเลย
ค่ะ
อายและมิงมิงนี่คือเลขาของพี่คัท
มิงเลขาพี่คาโตะ
พี่คาโตะ
พี่กโตะคนทำไมแฟนถึงมาห่วงเรา
คือของเสือร้องไห้เขาจะมีเสือร้องไห้กลุ่มลับในนั้นอาจจะมีแบบคามิ มิงคามิอายอะไรอย่างนี้
เฮ้ย
อ๋อเป็น
เลย
เขา
มีคนถามบอกว่าช่วยแบ่งลูกค้ามาทางนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ต้องห่วงวันนี้เดี๋ยวเราจะดูดูแลน้องอายอย่างดีเสียใจเลย
แล้วเป็นเลขาบอสด้วยผมจะมาเล่นตลกโปกฮาลามกจกกระเปดผมไม่เล่นนะผมใสๆเลยนะ
ใช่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 
นี่ไง
วิลลี่เจสบอกผมอยู่ครับคามิพี่อาร์ตอุ้ย
เดี๋ยวขายบัตรจับไข่นะครับถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แนะนำตัวด้วยชื่อจริงและชื่อเล่นตามด้วยเรียนที่ไหนเอกอะไรรหัสอะไร
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จ้ะ
ชื่ออายนะคะ ชื่อจริงชื่อศิวพรลังกาพินค่ะ จบมหาวิทยาลัยรังสิตนิเทศศาสตร์ ตอนนี้ก็คือทำงานอยู่ที่ goodday เป็นเลขาพี่โค้ดดี้
อืม
เสือร้องไห้
เริ่มทำงานที่แรกตรงมาที่ goodday เลยปะ
goodday คือที่สอง คือตอนแรกก็มีมีเป็นฟรีแลนซ์งานแสดงอะไรมาบ้าง
อืม อืม
แล้วทุกวันนี้ยังมีติดต่อมาอีกไหมครับ
หน่อยค่ะ เนี่ยอยากให้ติดต่อมากเลยค่ะ
ยังรับใช่ไหม
<laughs> ยังรับค่ะติดต่อนะ
อ๋อโอเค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 
โอเค
งานรีวงรีวิวอะไรได้หมดเลยอ่ะ
ผมก็รับนะ
ตอนนี้ผมเว้นหน่อยนะเพราะแน่นแล้ว
โอ้นี่นี่ไว้เว้นไม่นานๆเลยนะ
ไอ้อาตบปากเลยพี่นะแล้วตั้งใจสมัครเป็นเลขาเลยไหมหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนะคือเห็นเพื่อนส่งตำแหน่งนี้มาว่าแบบอ่ะ
อืม
goodday เปิดรับนะ เราก็โอเคออกจากงานเก่าพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาสมัครที่นี่สัมภาษณ์กับพี่โค้ดเลยค่ะวันแรกก็คือแบบตื่นเต้นมากเพราะเปิดประตูไอ้อะไม่คิดว่าเป็นพี่โค้ด
อืมอืม ใช่แล้วดูเป็นคนขี้ตื่นเต้นด้วยอ่ะเออ
วันสัมภาษณ์พี่โค้ดพูดอะไรมั่งอ่ะ
โอ
เออเขาถามนะ
สวัสดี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 ่เป็นยังไงเป็นยังไงเป็น
้ ใช
ยิ้มยิ้มอาร์ตอย่าอำนายเดี๋ยวกูตบปากให้
ยังไงนะดีดี ทุกอย่างดีทุกอย่างดีทุกอย่างดีมากโอเค
อายที่เดินเข้าไปเพื่อสัมภาษณ์วันนั้นอ่ะกลัวไหม
กลัวเพราะว่า
รู้จักพี่โค้ดมาประมาณหนึ่งไหมหรือไม่รู้เลยว่าคนคนนี้เป็น
ถ้าให้สารภาพก็คือไม่รู้
ไม่รู้เลย
แต่ไอไม่คิดว่าพี่โค้ดจะเป็นคนที่สัมภาษณ์ไอเองไอไม่ได้เตรียมใจไปว่าวันนั้นพี่โค้ดจะนั่งอยู่ตรงนั้นพอเปิดประตูเข้าไปเห็นพี่โค้ดก็แบบทำไงเดี๋ยว
เออ เออเออ
ก็เลขาเขาก็ต้องสัมภาษณ์เองสิใช่ไหมล่ะ
<laughs> มือสั่นเลยอะ
แล้วเขาถามอะไรบ้างวันนั้นพี่โค้ด
อย่างแรกก็คือกลับบ้านดึกได้ไหมดึกได้ไหม
ชงเป็นไหมเขาถามไหมชงเป็นไหม
มุกเหรอครับ
ชงมุกชงมุกชงมุก
โอ้ยมะม่วงแมงโก้นี่หนูได้เลยค่ะอย่างเงี้ย
ทุกวันเลยไหมทุกวันเลยไหมเย็นๆเนี่ยเอาแล้ว
ชงมุก
โอ้โห
ถึงขนาดมีเพลงของตัวเองอ่ะ
กลางวันผมเป็นผู้บริหาร
ในเสือร้องไห้สี่คนเนี่ยมีใครนั่งเป็นเพื่อนพี่โค้ดนานสุดไหม
กำลังอยู่แล้วแหละ อายอาย
ที่เป็นคนเก็บพี่โค้ดเนี่ยเหรอ
โอ้โหอยู่กับคนสุดท้ายเป็นคนเริ่มต้นด้วย
งานแต่งอะกลับเร็วไหม
โอ้โห
ผมอยู่บ้านไอโอ๊ตประมาณตีหนึ่งแล้วนะไอโอ๊ตรับโทรศัพท์เข้ามาเลยพี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เออ เออ
ทอมรูม
รวม
ทอมรูมเดินเอียงเข้ามา
เดินจริง
แดงตีหนึ่งแล้วนะ
แต่ราตรีมันเพิ่งเริ่ม เมื่อไหร่ที่เราถึงรู้ว่าเราได้เป็นเลขาพี่โค้ดดี้แล้ว
ผ่านมาประมาณสองอาทิตย์ก็มี เอช อาร์ โทรมาโทรมา
สัมภาษณ์รอบเดียวเลยเหรอไม่มีรอบสองไม่มีอะไรจริงเหรอ
ไม่มีของไอสัมภาษณ์รอบเดียวเลยใช่ไอก็แบบตกใจเหมือนกันเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีพี่เนยโทรมาไอนึกว่าพี่เนยคือ เอช อาร์ พี่เนยคือผู้บริหารอีกคนหนึ่งเป็นคนโทรมาหาไอเองเป็น partner ของพี่โค้ดวันที่ไอไปทำงานวันแรกก็แบบว่าใครคือพี่เนยพี่เนยคือใครเพราะไออยากจะปรึกษาแบบเรื่องงานโน่นนี่นั่นสรุปพี่เนยคือผู้บริหารโทรมาหาไอเองไอก็รอไอนึกว่าเขาเป็น
เออเออ
เอช อาร์
น้ำเสียงเราก็เลยข่มๆเขานิดนึง
ใช่ใช่คือหนูก็ไม่รู้จะว่างหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็ก็จะพยายามแล้วกันค่ะอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าหนึ่งแมตช์ที่พี่โค้ชใช้ตัดสินคนเนี่ยมันโอ้โหใช้รอบเดียวเลยนะอย่างอาร์ตจะเรื่องเลขาเนี่ยคุยรอบสองหน่อยเหรอวะแบบว่า
อะไรเงี้ย เออ ใช่ ซ้ำต้องซ้
ในแง่คุย ใช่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 
ลามกจกกระเปดผมไม่เล่นนะผมใสๆเลยนะ แง่ไหนล่ะ
แล้วพอเริ่มงานอ่ะพี่โค้ดบอกไหมว่าทำไมทำไม
ไอ้ไม่ของไอเรา
เออเขาเคยบอก
ถึงเลือกอาย
เขาบอกว่าโง่เฮงมันมีเคมีบางอย่างที่แบบว่าเข้ากันได้ซึ่งพี่โค้ดยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าไอเรียนจบที่ไหนคณะอะไร
เคมี
<laughs> วันที่ไปทำงานวันแรกอย่างเงี้ยพี่โค้ดถามไอว่าไอจบที่ไหนมานะ
เออ แสดงว่าใช้เซนส์ตัวเองล้วนๆ
เซนเซน
เนี่ยมีคนบอกว่าเขาชอบเพราะว่าอายิ้มตลอดใครก็ชอบครับมันเป็นพลังบวก
ใช่ใช่ใช่
นี่
อ่า
อันนี้จีบหรือว่าให้ความเห็นหรืออะไร
ออกความเห็นบวกหยอด
โอ้โห
อ๋อเหรอ
อายพี่โค้ดเคยระเบิดเคยโมโหป่าวะทั้ง
ไอก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันทำงานมาเกือบสองปีก็คือแทบไม่เห็นเลยค่ะอย่างพี่โค้ดดุไอมากสุดก็แค่แบบว่าอันนี้พี่ไม่โอเคนะ
เหรอ อ๋อเหรอ
แค่นี้เพราะเขาจะเป็นคนมีเหตุผลแล้วพี่โค้ดจะแบบ positive มาก
แล้วแกเป็นคนเอ่อวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆโคตรไวอะนะในขับเฮาส์เวลาเขาใครถามมาแล้วแกตอบอะ
อืม อืม
แล้วแกตอบดีตลอด
ปึ๊บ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 มีเหตุการณ์อะไรที่ประทับใจในตัวพี่โค้ดบ้าง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คือไอไม่ได้ดูแลพี่โค้ดอย่างเดียวพี่โค้ดก็มีดูแลด้วยอย่างปีที่แล้วอะค่ะมีโปรเจกต์ที่ชื่อว่าโปรเจกต์ Beef ต้องออกต่างจังหวัดเยอะมากเป็นรายการอาหารที่คุณภาพสวยมากใช่เพราะฉะนั้นอะระยะเวลาในการถ่ายทำอะสองเดือนไอบินไปเกือบสิบจังหวัดกว่าแล้วก็แบบตีสี่เลิกสี่ทุ่มทุกครั้งก็คือกินอะไรหรือยังอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าอ่ะทีมกินก่อนทีมกินข้าวก่อนเอาให้เสร็จก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไอที่ถ่ายสวยๆเออถ่ายสวยๆอ่ะ อืม อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็วันแรกที่ไปออกกองไอเป็นลม
เหรอ
คือมันแบบว่าว่าร้อนมันร้อนมาก
เพราะเหนื่อยเหรอเพราะเหนื่อยเหรอ อ๋อ
<laughs> เหนื่อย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 
ทำไมให้เล่นอะไรดีอ่ะ
ผมใสๆเลยนะ
ใช่มันไปหลาย location แล้วเหมือนว่าต้องลงไปในแดดจัดๆแล้วก็ขึ้นมาบนรถเย็นแล้วก็ลง
อืม
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเย็น
คือแบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นอย่างนี้ตลอดแล้วก็คือเลิกกองประมาณตีหนึ่งตีสองกันแล้ววันต่อไปก็ตีห้าต้องตื่นเพื่อถ่ายบีฟแล้วสิ่งที่พี่โค้ชทำคือพี่โค้ชหาข้าวหาน้ำให้ไอกินไอไม่ไหวแล้วพี่โค้ชไอนอนในรถอะตั้งแต่
โอ้โห สรุปวันนั้นน่ะ
ตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็น
เป็นเลขาโค้ดคุณอายครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างกลัวไอตายอ่ะแล้วก็แบบดูคิวตัวเองแบบเดี๋ยวต่อไปพี่ต้องใส่เสื้อเสื้อตัวไหนนะสิแล้วไอก็แบบพี่โค้ชอยู่ข้างหลังพี่ไม่ได้
นั่นคือครั้งแรกที่เราแกล้งเป็นลมถูกป่ะ
มีแฟนเพจของอายเนี่ยอยู่ที่ประเทศฮอนดูรัสด้วย อายชีวะแฟนฮอนดูรัส
ไอเพิ่งเห็นเมื่อกี้เหมือนกันนะ <laughs> คือไอเล่นซีรีส์เรื่องนึงชื่อ TharnType The Series เขาก็มีแฟนคลับต่างชาติเยอะเราก็ได้อันนี้ส่งตรงนั้นไปด้วยใช
ซีรีส์มันไป่ดังอยู่ถึงฮอนดูรัสเลยเหรอ
ทำไมซีรีส์พี่ไม่เห็นมีใครชอบบ้างวะ
นี่ฟิลิปปินส์จีนเลย
ตอนนั้นถ่ายเรื่องอะไร
สถาบันพันแสบอาจารย์ใหญ่ยาว
โอ้โห
อาร์ตมารุตแฟนแอลจีเรียอะไรอย่างเงี้ย
ไทยยังไม่มีเลย
ไอชีวะนี่เป็นแบบนามปากกาเราเหรอ
ไอไอไอ ไอชื่อในวงการนะคะ
อ๋อเหรอ
นิดนึงนิดนึงใช่
มาจากอะไรอย่างงี้อ่าโอเค
ชื่อจริงศิวพรใช่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ว่าหยาบคายนะไอสิวะ
เฮ้ย โถ่เว้ยไอชีวะ
เออ เอ้ยนี่ใช่ไอปะวะ
เฮ้ยไอซิวะ
เออพี่โค้ดเป็นห่วงเรื่องหัวใจของเลขามาก
เฮ้ย
อ่า
รั่วเหรอ
ขนาดที่เคยเปิดคลับเฮาส์
อ๋อ
ว่าอะไรนะ
นึกว่าไม่สบาย
นึกว่าป่วย
นึกว่าป่วย
จังหวะนี้โฆษณาต้องเข้าแล้ว พี อาร์ พี่โค้ดเคยเปิดคลับเฮาส์เพื่อหาแฟนหาคนรู้ใจให้กับเลขามาแล้ว
มันเป็นการ test test นิดนึงกลัวน้องเหงา
อ๋อนั่นแสดงว่าเรายังโสดอยู่หรือ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ตอนนั้นที่พี่เปิดพี่โค้ดเปิดก็คือแผลสดน่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังยังโสดอยู่
ยังสดอยู่ค่ะ
โสดมานานเท่าไหร่แล้ว
ประมาณเกือบเกือบครึ่งปีได้แหละ
เปิดใจหรือยัง
ก็ไม่ได้ปิดนะ
อ้าวแค่นี้พอช่วงนี้มีผลงานอะไรจะให้ติดตามไหมครับอายครับ
ติดตามผ่าน goodday กับเสือร้องไห้แล้วกันค่ะ
รายการไหนเยอะสุด
goodday โค้ดดี้อะค่ะ
แล้วก็ไปกดไลค์กันได้อายศิวะแฟนฮอนดูรัส
ไม่มา ไอ จี ได้ไหมเอามา ไอ จี ไอ ไม่เอาดีกว่า
อ๋อเหรอ
ไอสิว่า underscore ค่ะ
นี่มาแล้วคุณอายคือน่ารักที่สุดอย่าง
นี่ไง
โอ้โ
นั้นอย่างนี้อ๋อ
นี่ไง
ห
ศิวะยังน่ารักเลยคนอะไรไม่รู้อายยิ้มเก่งน่ารักขยันยิ้ม
ไอจ้างมาทั้งนั้นแหละเนี่ย
อ๋อเหรอเออไม่น่าชื่อแปลกๆ
อย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา